พี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวนาเราที่นี่เป็นชาวจังหวัด
อุดรธานี
พวกเรา
ขยันขันแข็ง
พี่น้องเหล่านี้นะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะสร้างและก็เลี้ยงชีพตนเองเนี่ยแต่ว่าเขามีบุญคุณต่อพวกเรา ผู้บริโภคอาหารผู้บริโภคข้าวนะครับคนเหล่านี้เหน็ดเหนื่อยแต่สร้างอาหารมาเลี้ยงเรางั้นพวกเราจะไม่ลืมบุญคุณเขาคือ
ชาวนา
หมู่เฮาพี่น้องชาวนาชาวเกษตรกรของจังหวัดอุดรธานีต่อไปภายภาคหน้าจะ
ทำให้ดีที่สุดต่อไป
เพื่อเมืองไทยของเราใช่ไหมครับ
ครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ต้องบอกว่าโอกาสดีๆนั้นมีไม่มากแต่โอกาสดีๆนั้นมีอยู่ตลอดที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุดรธานีแห่งนี้แม่นบอ <laughs> และวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุดรธานีนำพี่น้องเกษตรกร ซึ่งเป็นสถาบันเกษตรกรต่างๆเนี่ยเอามาคัดเลือกกันว่าใคร จะเป็นผู้ มีศักยภาพและได้รับพระราชทาน รางวัลสถาบันเกษตรกรดีเด่น ในปีหน้าของงานแรกนาขวัญ ผมพูดอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
ครับผมครับวันนี้ก็ทางศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุดรธานีเราได้นำเกษตรกรสถาบันเกษตรกรดีเด่นนะครับเข้ามาคัดเลือกเพื่อจะไปสู้กันในระดับประเทศต่อไปนะครับวันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่เรามีการคัดเลือกสถาบันเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนครับผม
ลองยกตัวอย่างชื่อของสถาบันเกษตรกรนะครับว่ามีอะไรบ้าง1 2 3 4
ครับผมสถาบันเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ ที่กรมการข้าวรับผิดชอบนะครับมีอยู่4สาขาด้วยกันสาขาที่1ก็เป็นสาขาอาชีพทำนานะครับสาขาที่2คือกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวดีเด่นครับสาขาที่3คือศูนย์ส่งเสริมการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวชุมชนประเภทข้าวอื่นๆนะครับ สาขาที่4ก็เป็นศูนย์ส่งเสริมการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวชุมชนประเภทข้าวหอมมะลิครับ4สาขาครับผมที่กรมการข้าวรับผิดชอบ
เนาะ ครับแล้วศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุดรธานีก็รับผิดชอบถึง4จังหวัดด้วยกัน
ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวเรื่องการกระจายเมล็ดพันธุ์เราจะรับผิดชอบ4จังหวัดนะครับการตลาดเราก็จะรับผิดชอบ4จังหวัดก็จะมีอุดรธานีหนองคายหนองบัวลำพูแล้วก็เลยครับส่วนเรื่องภารกิจหรือว่างานตามนโยบายแล้วก็ภารกิจหลักเราจะรับผิดชอบเฉพาะจังหวัดอุดรธานีครับ
เพราะฉะนั้นขอให้ท่านภาคภูมิใจนะครับว่า พวกท่านทุกคนนั้นเกษตรกรทุกคนโดยเฉพาะพี่น้องชาวนา อยู่ในสายตาของภาครัฐนะครับเขาไม่ได้ทิ้งทอดท่านแต่ถ้าเขา ทิ้งทอดท่านนี่เราก็ต้อง จัดการผอ.ถูกต้องไหม <laughs> นะครับเข้าพวกท่านมาแล้วก็เพื่อคัดเลือก หาสถาบันที่ดีเด่นนะครับเพื่อไปรับรางวัล ถามยายหน่อยภูมิใจไหมครับที่ยังเห็นความสำคัญของเรา
ภูมิใจค่ะ
ภูมิใจมากค่ะ
เนาะ
ภูมิใจมากค่ะ
เนาะ ทำนามานานหรือยังครับ
นานแล้วค่ะ
ตั้งแต่อายุ7 ขวบ
อ๋อพี่ผู้ชายพูดหน่อย
ครับนานแล้วครับตั้งแต่ เกิดมาก็ได้ทำเลยครับ
นี่เป็นส่วนหนึ่งแล้วถามทางเจ้าที่หรือเปล่าหรือครูโบต้าหรือใคร
ของครูโบต้าค่ะ
เหรอฮะท่านมาร่วม
เกษตรกร ดีเด่นต่อยอดของเกษตรกร
ท่านคือดีเด่นนะตัวท่านนะใครคนนี้
ค่ะ
เขาเห็นความสำคัญของท่านพูดนิดนึง
ค่ะเป็นเกษตรกรดีเด่นสำหรับการปลูกข้าวแล้วก็ เอิ้นว่าเป็นนักล่ารางวัลของจังหวัดอุดรนะคะ
โอ้ปรบมือเขาหน่อยครับ <laughs> ไม่ใช่ธรรมดาเขาเป็นนักล่ารางวัลนะครับ นี่คือเนี่ยชีวิตก็ยังมีความหวังเนาะ นอกจากทำนาทำไร่กันแล้วก็ ยังมีรางวัลปลอบใจ นี่เมืองดีของสีอีสาน เขามีตำนานมานานนับร้อยร้อยปี เป็นเมืองหน้าด่านรักษาการอีสานเหนือนี้จวบจนปัจจุบันนี้เจริญเต็มที่เมืองดีบ้านเฮา อ้าว อ้าวขอให้ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุดรธานีจง
เจริญ
จง
เจริญ
พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาจง
เจริญ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง